ဟာလာရေဒေါ်ပူတော်ဝဲတီဖို့ကိုဖို့ပါလေကွာဣတာကစောတိတပါခဲလေဒေါ်ပူတော်ဝဲတိတဟာညာယယေဟိနေဝဒတာကစောလေချောင်းကျစ်စီအတာကစောတခါအဝဲကွေဝဒဘခါတော့တာဂေလပွားဖောဝဒတရုကဒေါ်လီနော်ဖောဝဒဘလောညိုင်နေတဲ့ပခုဝဒတော့ Sim Card တိတဖာနေဟောမေပခုတော့ Sim Card ဒသူအပါလောပွာတိတဖာနေဒီတကူတော့ဖာလောလကဟာဖုန်းတော့ကဟာလီအောပွားကလုပွားကြီးလောနော်တာကစောနေကွေလောဝဒအခုတော်တေဝဒလေรวบชายจีนแก๊งคอลเซ็นเตอร์พร้อม Sim Card หนึ่งพัน ซิม เตรียมนำส่งนายจ้างที่เมียวดีประเทศเมียนมาเอาไว้นี่เมตาโซคุตอเทวดาเลตาพอกคลือเวดาตรูปกควาตกะเอาเวเมสโกเวดาปัวลีอลอตาลออนไลน์บูอปกาตกะ ว่าพ่อคลือคือเวดาดอซิมกาเบตกะโทเทวดา Sim Card เบตกะโทนี่กะเลจ่อในเวดาอัตเทพึปกะปวาเลอดุสุดุกมอลาพอโคเลรามตีอเวปุเนลอ อ่าเอาไว้นี่เมวดาตากซอคุตอกเวลเวดาเพคุยตชิเตอร์คีโตกิชิเยเพวคอคุยนารีเยชิลุยปนีอีเนลอ อืมปาติตพายปาฮิลอตาตกโลยินะเลตาลีออเลตาลออีเนี่ยมาว่าว่า เนาะตากซอนี่กวยเวดาจะจาอีเนาะเตเวดาเพตาตนิญาอีวอคอตนารีตชิเยปนิเนาะเพลาทอคุยตอตชิเตอคีโตคิชิเยอีนี่ โยตุตดูปกเวดาเล อ่ากองกำลังบูรพาอตุเวหิมุดาเลตาลออรัญญประเทศสาแก้วตาลอเลบปวากลือโพปวากญอโพเล อเวดาเดลำใหญ่ตานี่ลอเนาะตาลอเพสาแก้วนี่ลอเทวดาเพนี่เดอยู่ตุติตพานี่เนาะอเว กองกำลังบูรพาป้าคือดอยอยู่ตุพาตุเตคีวาลุย เนาะตำรวจดูเนี่ยบ้าเพอตุเวติพาหาชาตาลอกวนี่ก็เวดาตวอนนนขี้เหล็กอำเภอ อรัญญประเทศสระแก้วเพนี่เนี่ยเทวดาเลอตุเวที่คลือเวดาปราเตกะ เนาะปราเตกะอีนี่เกวดาปราเฮลก็เตบิจิลอเทเว ปอลตาคิพัติญาเนาะเฮวดาเลอเวดา ยู เอส เอ ตกาอินเดียตกาดอตรุตกานี่เนาะเออป่าพ่อตัวที่พาเนี่ยคืออัตกมาเนี่ยเราคอมยอเฮนหลอฮือวดาเลยอยู่ก็ปูอัตกมาลอ เนาะอ่าหลิอุสามันดูมันตาที่ชมตาป้าบ้าบ้ามันดูกูแต่เลยไม่ป้าดูแต่ไม่เลือกว่าอ่าแต่แต่ไม่ละก็หาแล้วตาเคกลาบ้าเนาะหลิอุสาไม่โอนี่ป่าพ่อคือเลอแต่กว่ามือนารีตามือวาลาวาชมตาเดอัตาสิงกปีอะเด้อภายในในกว่าที่ออกบาจานี่ไม่เวเลยเลตุลตาปริกลาอัตานี่ช่วงนั้นแล้วว่าพ่อคือดู တမေလပွားအဝဲအဘလောအာဘာနော်မာဒါလမခိမနာချနေတမေလပွားချာပွားတီထောပိုကြီးပါရေချုံတာလာထုဖလေဒလာကအာခေါနော်လပွားဖော့ခလူနေကနေလာကြလောဝေဘလောနေနော်လတရူခွာတကခေါနေတဲ့အဝဲအော်လောဝဲဒါလောနော်တေဝဒသာဝဲသာမေပွာလေအပခုပဝလခေါ်စင်တာအတာလီအောလောအကလာတကနော်တေဝဒသာတာပညုကွာချိုအတနေဒီချုံတာကိုဝဒလကမ္ဘောဒီးယားကိုဟဲခေါ်ခေါ်ဝဒလောနော်အပမ်တယ်လေဖက်နေကေဝဒအာကမ္ဘောဒီးယားတော့ယူအကောနော်ချေအခုတော့ဖော့ခလူလယူကောလစာကဲတကပါအဝဲတေဝဒချီချီနော်သာတာမူလာတိုပါနေသာကလေလရမတီနော်လမြောဝတီလအာကညောကောတကပါနေဝေဘလောဒီအဝဲဟဲပူဝဲဒါလ Sim Card ဘိတကထိုနော်တေဝဒ Sim Card ဘိတကထိုနေတဲ့သာကလေကြောနေဝဲဒါအာသာတတိဖူပရာနော်အဝဲဒါလေဥဝဲဒါလေရမ်တီတာလောဖဲနေနေမေမေလေပွာအမေရိကဖိုတက U S A ပွားတကနေတဲ့အဝဲတေဝဒချီချီနော်လေယိုကလောတေဝဲต้องการมาทำธุระเรื่องเงินบำนาญที่สถานทูตเนาะเอาไว้นี่เทวดาเลตาเฮนึกเลยอยู่ก้อนนี่เดตาเกเฮมาบาคาดอเอ่อปวาตาปาอาจีตารีและอเมริกามอซอเลวิบอกอปูนี่หรอเอ่อเอาไว้ในขี้กากันนี่เทวดาจานี่ไม่ไม่เลอินเดียตกาคนนี่เด้อเอาไว้เทวดาตาบาตากีเลตาก็เนาะตาบาตากีเลตาก็เด้อตาเกเฮตาเฮนึกนี่ตากเลโดทวดาก็บอยู่เลเอาไว้อ่าสุวรรณภูมิเรื่องของเนาะเทวดาต้องการกลับประเทศโดยจะเข้ามาซื้อของที่กรุงเทพอ๋ออ่าตาบ้าตาเกลตาก่อภาษานากิดอนจะคือเลเกบานี่เด้อตาเห็นหนึ่งหล่อปุยชูตาเลเวบอกปูเทวดาอายกันหน้าตาชอบตาคันนี่โน่เลคัมโบเดียก็เดินดอกบออยู่ในกิโลนี่ไม่อยากอาเฮปุยตาเลยนี่ไม่บ่าตาป้อตาลอเดตาเลโลบ้าเดลอบอลมือเทนี่ไม่เวลคัมโบเดียก็บาชาโรบาไม่บาเซอเดี๋ยวช่วงหน้าโอ้ขี้วุตาหรอยี่ช่วงไม่จานี่บ่อืมอาโกตาดอนนี่เดเทวดาจิจานี่วิบลอนี่เดเทวดาเลกวยโลเวดาตาเตอกันนี่เนาะปอโลเวดาตาอาคีเทวดาจจานี่กวยโลเวดาใจก่อนทั้งสามลักลอบข้ามแดนโดยอ่าโดยมีค่าใช้จ่ายอ๋อบ้าหิหรอกปากลูกบาจีเยเทวดาเนาะก็เห็นหนึ่งตำรวจใหญ่นี่ก็บ้าป่าเชื่อเกลียวเทวดาอาโกตาเนี่ยบ้านเหลือครูเหลือจีอ่าไม่เป็นตำรวจเขาเนี่ยตำรวจแต่ว่ายกเว้นชายชาวจีนและไม่พบผู้นำพาขณะจับกุมดอกบาเลเฮชัวที่ภาคนากินี่เดที่จีบาเทวดาไม่อ่าไม่มาตามมาตาเฮชัวเลยจะนี่บอกเขาไม่ว่าพ่อคือบ้าว่าพ่อคือตาตาเทอตุเวอ่าเสือกันนี่หรอว่าเชื่อตาเขาดูป้าบ้าเนาะวิบลอนี้เทวดาเลยเจ้าหน้าที่ทหารชุดจับกุมได้นำตัวผู้ถูกจับกุมทั้งสามคนพร้อมของกลาง Sim Card โทรศัพท์มือถือ หนึ่งพัน ซิมอ่าเทวดาถึงไม่เป็นนี่บลอนี่เดี๋ยวว่าพ่อเวดาว่าเสือกันอย่างนี้เนาะคือดอ Sim Card เบตกโทเลตรูตกะเฮปืเวดานี้ อืมบาตาเลชอเลเปก็โกเวดาสพคลองน้ำใสเปก็รัวมีเลคลองน้ำใสเลลอกวัวเพนี่นี่ดีต่อเดปว่ากะ ต่ออตุเวติตพาเลรูเลตีวิบลอนี่เดอัตตากมานี่เตวดาในข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายให้หนึ่งรอไว้ได้ เลที่ลก็ปูกมาตาตุตาซอ เนาะวิบลอนี่เดเตวดาและขยายผลถึงขบวนการ call center ที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบนำอุปกรณ์สื่อสารเพื่อก่ออาชญากรรมกุยเราไว้ได้ตุเพดีลอเตวดา ก็บ้าตาโคทีอาทอกดอกเวลอชอตตาเลตรุควาละเฮปื Sim Card กันนี่เนาะปากกันลูคือที่ยาอาทอกดอกไม่อะไรปืนเนี่ยไว้เพเล กันเลเชอนี่มันตะกันเลปว่าบ้าถวยบ้า ปว่าบ้าถวยบ้าขาดโดตาเลคือไป Sim Card ตบลอนใหญ่เนี่ยโอ้เปกันเลจานี่บ่เด Sim Card ไม่ถึงโทยานี่เลปืนนี่บ้าปะกะแต่ข้อนี้เลปืน Sim Card ด้านบ้ากวยลอนมีกวยลอนตันไม่ให้ลอนมาปูตีจานาหรอแต่การเนี่ยเราก็ไม่อยากไปนี่แต่อันนี้เธอไม่บากา ไอ้ยาบิตะโทดูก็บ้าปะพวกเราปีกาตบลึตบลึกยาเนาะโลโลเนี่ยเลยปีกันนี่ดูเอออาโคตาตอนนี้เดี๋ยวตั้งก็ซ่อนนี่กวยไว้ได้ตุแผ่นนี้หรอดอที่ตอนนี้ยึดเตที่หรอตาเลเอาไว้รอเซวิซ่าก็นี่เด้อ Sim Card ติดผ้านี่แค่จ่อไว้ได้เลยรามตีแต่เว้อาโคตาตอนนี้ได้ตากู้ตอนนี้เด้อโอ้เลยกะฮาลีอลอปังยอหรออืมเอาไว้นี่เด้อไม่ไว้ได้ออนไลน์อ่าอัตราเรตากลูอากซอเนาะอะคือเลยอาตกลปอกลปอกเลบะจิใจอีเนาะไม่คือเลยอาคือพี่คือมานี่จะช่วงมุดเลยตากตาเคโรบะอาคืออาคือเลยกะฮาลีอลอปะอุปกาเนาะบะกูบะกปะดอดูดอเทญาไอ้มาเนี่ยตากซอนี่หาทอกคือลอขี้มาเนี่ยปะลีปะเลบาตาลีออเนี่ยโอดี เนาะถ้าใครกันน่าจะเสียบะปะลอกเตอโอดีเดี๋ยวบ้าบลอนี่เจน่ะข้อใหญ่มาไว้ได้ เอาไว้หาเชื่อนี่ไว้ได้ปะลิงที่พาเลฟองบูเอ่อวิตาเลฟองบูโอจีบลอนี่เดี๋ยวเชื่อนี่ปะลิงเล Facebook เล Messenger บูโอจีအခုနေတာခါနေဘာပလောတာတို့မှာဘာပလောနေဝဲ ဖဲပွားတဲကိုတာခါနေနော်အဒိုယတိညာလတာဒ အာဖာဖာ ဖာဂောဂောတကဤယတဲတာဖာဂောဂောခါဒဖာဂောဂောချခေါနေလလင့်တခါနမေလေတူဘဒချွီတီအဝဲနေအခုဒါဖာဂောဂောကကြတကလဘာလင့်တခါနေอืมအခုတာတော့နေအဝဲဟာနုလဝဲဒါလတကဆုတကတေကြနေသီမောเออအခုတတော်နေတဲ့ပပပလောသူပလောတာပွားပွားတိဖိုင်ဟာခုကလုဟာခုကကြီးအာကလေအဘောရမနော်အခုနေတဲ့ပွားတနော်တကလဘလေတူလောကမဘာဘူးဒီအဝဲနေမငေတပြခေါ်လာဝဲနေနော်ကယေမေနကလုဒီယေလနဖုံဘအဝဲတဝီတဝဝဲဒါလေအခုနေတဲ့တာချေတော့ခိုင်ခေါ် ပွာသူဝဲဒါဖုန်းနော်လပွာကဖိကမာတာဘာခဒကလုဂျီအဂီအကလိုလောနော်အခုတနေတဲ့တာလော်ပီလောဖူတို့မှာဘာပလောခုပလောတာနော်ဘာတဲလောအဝဲ အာဒီသိညာလတာကိုဒီကိုကလောတဘလနေတမှုကိုတေတာတော့ကိုမနီတဲ့နေအမေချေနေမှာဖူနာလင့်လည်းကနာတာတလူနူလိုနာဘာအဲတမေအဝဲချဝဲတာဘာမေမေဘာဟောမေချဘာဖူဝဲအဒူတေဘာဘာတန်ခါနေနော်ပပပလောတာမေတီဟောနေတူတရေနေဝီလောနော်တူတရေလက်ချော့တရေနမေလေတူမေလေချော့နေလွဲလောအာကေလေဝဲဘလာကိုကနေလောနော်โอเคအဝဲနေတော့မေဝဒတာကစောတခါအာလေအာအဝဲတရုတကဘာတာဖော့ခလူတော့ Sim Card ပိတကထိုဝီဘလန်ဒီတော့ဟိပလောလပတာစေကောနော်ဘာခါတော့ online တာလီအော်လောတိတဖာနေလောပပလာဒုတင်ညာချိုပါကြထေလော W.